แรกวันนี้ค่ะก็ดีเจนุ้ยธนวัฒน์นะคะคนนี้ดีเจคนนี้อารมณ์ขันมากเลยตอนนี้กำลังจะมีผลงานกับทางช่องสามช่องยี่สิบแปดของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมาฝากรายการใหม่ค่ะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะคะรับหน้าที่เป็นทั้งพิธีกรแล้วก็
แล้วก็เป็นผู้ผลิตด้วยค่ะ
อ่า
กับรายการบันเทิงวาไรตี้นะคะ ที่มีชื่อว่าซุปตามาแล้วค่ะ ก็จะพาไปบุกไปเจาะลึกทุกซอกทุกมุมในกองละครทุกวันเสาร์เลยนะคะ วันพรุ่งนี้ดีเจนุ้ยจะพาไปบุกกองไหน เดี๋ยวให้เขาบอกเองเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ดูก็มีรายการของตัวเองนะฮะทางช่อง ยี่สิบแปด ด้วยช่องรายการซุปตามาแล้ว เป็นรายการแบบว่าเราก็จะไปบุกกองถ่ายละครต่างๆ เราก็จะเข้าไปเข้าไปแบบว่าตีเนียนตีซี้กับคนในกองนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบว่าเราได้เจาะลึกที่สุดอะไรประมาณนี้ฮะไปก็ไม่ได้ไปแบบธรรมดา เราไปแบบว่าคอนเซปต์แบบไหนเราก็ไปตามคอนเซปต์นั้นเทปวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะฮะก็จะเป็นซีรีส์ The Cupid ก็ไปเป็นแบบเป็นกามเทพมีปีกไปด้วยอะไรแบบนี้บินไปเลยแบบนี้นะฮะฝากด้วยนะฮะฝากซุปตามาแล้วนะฮะเป็นรายการใหม่นะครับก็ on air เสาร์ที่ สิบหก นี้กรกฎาคมนี้เป็นครั้งแรกนะครับทุกๆวันเสาร์เราจะมาเจอกันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็รับรองความสนุกความมันความสนุกสนานเต็มเปี่ยมแน่นอนกับซุปตามาแล้วฮะ
อ๋อแสดงว่าเขาจะแต่งตัวตามละครเรื่องนั้นที่เขาไปอย่างตอนแรกเนี่ยไปกามเทพออกศึกก็เลยแต่งตัวเป็นกามเทพแบบนี้
อ๋อเหรอ ค่ะ อ๋อนึกว่าจะแต่งเรียกว่าจะแต่งชุดเป็นนักรบออกศึก <laughs>
ต้อง <laughs> ต้องรอดูว่าในเทปต่อๆไปเขาจะแต่งตัวเป็นอะไรนะคะ
ค่ะ
แต่วันพรุ่งนี้ค่ะ ตอนแรกซุปตามาแล้วนะคะ ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงเย็น สี่โมงครึ่งนะคะ
ค่ะ
ถึง ห้าโมงค่ะ วันพรุ่งนี้ตอนแรกทางช่อง ยี่สิบแปด ค่ะ
ค่ะ